โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน ทั้งในชีวิตประจำวันและชีวิตการทำงาน คุณต้องเผชิญกับเชื้อโรคมากมาย ที่เกิดจากการสัมผัสของคุณ การหาวิธีป้องกันจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้ โดยเฉพาะเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในเวลานี้ คุณมั่นใจระดับไหน เรื่องความสะอาดในพื้นที่การทำงานของคุณ คุณอาจจะต้องทำมันถี่ขึ้น ทำบ่อยขึ้น ทำทุกวัน ซึ่งจะทำให้คุณหมดเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้ คุณเหนื่อยใช่ไหมล่ะ หากเรามีทางออกให้กับคุณ กับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ ที่มันแสนจะสะดวก ใช้ง่ายดาย และประหยัดเวลาให้คุณ เพื่อไปทำงานอย่างอื่น Yangtze โมเดล วาย แซด เอส ทู หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Spray เครื่องกวาดพื้นแบบมีไอน้ำเพื่อดับฝุ่นขณะใช้งาน เหมาะสำหรับพื้นถนนและบริเวณพื้นที่กว้าง เครื่องกวาดพื้นรุ่นนี้สามารถกวาดขยะชิ้นใหญ่ๆได้ดี การใช้งานง่าย น้ำหนักเบา ถูกออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดสำหรับพื้นที่ทั่วไป มีแบตเตอรี่ในตัวเพื่อใช้ระบบละอองน้ำเพื่อลดการกระจายของฝุ่นขณะใช้งาน และสามารถผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อลงไปในถังบรรจุน้ำเพื่อพ่นละออง ทำให้เครื่องกวาดพื้นชิ้นนี้ไม่ใช่เครื่องทำความสะอาดธรรมดาอีกต่อไป ความกว้างของผลิตภัณฑ์ เก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางแปรง สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เป็นการรวมฝุ่นทั้งสองแปรง ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาจะทำงานพร้อมกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้น ความกว้างของแปรงขัด สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสามารถในการทำความสะอาดได้กว้างแบบสุดๆ ความจุของถังเก็บขยะ ห้าสิบห้า ลิตร ถังขยะบรรจุขนาดใหญ่ ทำให้การทำงานสะดวกยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนแบบเดินตาม ประสิทธิภาพในการทำงาน สามพันแปดร้อยหกสิบ ตารางเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักรวมผลิตภัณฑ์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโล ขนาดของผลิตภัณฑ์ ความกว้าง เก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความยาว หนึ่งพันสามร้อย มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสามสิบห้า มิลลิเมตร สามารถพับเก็บได้ แต่หากคุณต้องการสนใจผลิตภัณฑ์ดังกล่าว แต่ไม่ต้องการระบบละอองน้ำ เรายังมีอีกหนึ่งรุ่น YANGZI เอส วัน หรือ Skylight ที่มีสเปคเดียวกัน สามารถทำงานเฉพาะการกวาดฝุ่นได้เป็นอย่างดี ทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์ทำความสะอาดเพิ่มขึ้น แต่ยังคงประสิทธิภาพในการทำงานเหมือนกัน ลองคิดดู หากคุณมีเครื่องทำความสะอาดเหล่านี้ในบริษัทคุณ มันจะทำให้คุณลดเวลาในการทำความสะอาดได้มากแค่ไหน การใช้งานที่แสนจะง่ายดาย ไม่จุกจิก ทำให้บริษัทสะอาดและน่าอยู่มากขึ้น สนใจสินค้าติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท Thailian Forklift จำกัด ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เก้า เก้า เก้า